เกรดโครงสร้างหลัก4ดาวเกรดระบบเครื่องยนต์4ดาวเกรดห้องโดยสาร4ดาวด้วยเลยนะ ในลำดับที่ 29 คันนี้นะคะ ดูรถชมรถตรวจสอบสภาพรถก่อนได้เลยดูควบคู่กับไปตรวจสภาพได้เลยนะคะ
มาเลยค่ะ เชิญชมกันต่อเลยนะคันนี้จอดรอแล้วเป็นรถในลำดับที่ 29 Isuzu D-Max Space Cab ตัว LDA รถ 20.20 เครื่อง1,900 manual มีค่าบริการต่อพรบภาษีอยู่ที่ 2,422.28 บาท ค่าขนย้ายเช็คต้นค่าใช้จ่ายอื่นมีนะคะคันนี้ 276,000 บาท
มาเลยค่ะ
เสนอราคาหรือโยนราคาได้เท่าไหร่คะ
หนึ่งท่าน
ขอบคุณมากค่ะเปิดราคามาแล้วสู้ต่อไปต่อกันได้2 7 7 8 2 7 8ราคาเป็นค่ะ2 7 8ราคาไปต่อไปต่อกดได้2 7 8 2 7 8ราคาไปแล้วไปต่อกดเลย80ค่ะ280ราคาไปแล้วไปต่อกดได้82 84 284ราคาเป็นค่ะ284ราคาไปลำไปต่อกดได้284 86แล้วนะ286ราคาเป็นค่ะ286ราคาออนไลน์กดได้กดเลย286ราคาออนไลน์286,000รับหนึ่ง
นับหนึ่ง
286,000 8ราคาเป็นค่ะ288
เปลี่ยน
288 90หน้าลาน290ด้านขวาเลยค่ะ290หน้าลานประมูล92ออนไลน์ยกใหม่นะคะ 292 94แล้วค่ะ6,000 8,000ราคาเป็นค่ะ298ลูกค้าเสื้อฟ้ายกใหม่นะคะ298 ลูกค้า300,000
เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน
บาท300,000 บาทราคาเป็นค่ะ2,000ไปเลยด้านขวา4,000ราคาเป็นค่ะ340,000 บาท 6,000 บาทราคาตรงกลาง 8,000 ไปเลยนะคะ38,000 บาทราคาเป็นค่ะ38,000 บาท 10,000 บาทราคาออนไลน์ยกใหม่กดใหม่1214 314ราคาเป็นค่ะ16 แล้วค่ะ316ราคาเป็นแล้ว316ราคาเป็นแล้วไปต่อกดได้8,000 ราคาเป็นค่ะ20แล้วค่ะ 2,000แล้วค่ะ322ราคาเป็นแล้ว4,000 ราคาเป็นค่ะ324ราคาเป็นแล้ว324ราคาตอนนี้324,000
เปลี่ยน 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 เปลี่ยน
6,000ราคาเป็นค่ะคุณผู้หญิงด้านหน้าเลยค่ะ326ราคาตอนนี้326,000รับหนึ่ง
เปลี่ยน นับหนึ่ง เปลี่ยน
326,000 8,000ราคาด้านหลังนะ328 30 30ราคาเปลี่ยนค่ะด้านล่างด้านหน้าด้านหน้า2,000ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง322,000ราคาด้านหลัง322,000รับหนึ่ง
เปลี่ยน นับหนึ่ง
322,000รับสอง4,000 ราคาเปลี่ยนค่ะ4,000
นับสองเปลี่ยน
6,000ราคาเปลี่ยนค่ะ336คุณผู้หญิงด้านหน้าค่ะ 326,000 8,000ด้านหลังค่ะ338ลูกค้าด้านหลัง 40ด้านหน้าค่ะ340,000 บาท42แล้วค่ะ342ราคาด้านหลัง342ราคาด้านหลังนะคะ342,000รับหนึ่ง
เปลี่ยน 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 นับหนึ่ง
342,000รับสองซื้อต่อมีต่อราคาได้ด้านหลังนะ342,000
นับสอง
บาทราคานี้ลานประมูลด้าน
เปลี่ยน
หน้าราคาเปลี่ยน344,000รับหนึ่ง
นับหนึ่ง
344,600ราคาด้านหลังนะคะ346,000รับหนึ่ง
เปลี่ยน นับหนึ่ง
346,000รับสองซื้อต่อมีต่อราคาได้346,000
นับสอง
บาทด้านหลังนะคะนับสามขายค่ะ
ตกลงขายค่ะ 346,000 บาท ลูกค้าหน้าลานประมูลนะคะ ขอ wristband ลูกค้านะคะ 1506 ค่ะ 1506 นะคะ ชนะการประมูลนะคะ ได้เป็นราคาที่ 346,000 บาท ขอบคุณลูกค้าหน้าลานประมูลด้วยนะคะ